สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พาคุณผู้ชมมาที่ อำเภอภูหลวงครับ บ้านไร่ภูหลวงฮักเลย ภูหลวงพันไม้ครับ บรรยากาศสวยๆครับบ้านไร่บ้านสวนภูหลวง อำเภอภูหลวงรอยต่อวังสะพุงครับ ให้บริการอะไรบ้างพี่น้องวันนี้นำพาคุณผู้ชมมา ชมด้านในนะครับว่า เป็นจุดที่ให้บริการอะไรบ้าง ถนนเส้นวังสะพุงมาทางอำเภอภูหลวงครับ จากทางตำบลผาบิ้ง เข้าสู่ตำบลหนองคันอำเภอภูหลวงครับ เยี่ยมชมพันไม้ เยี่ยมชมไม้ดอกไม้ประดับ พันไม้หายากครับ บ้านไร่ภูหลวงฮักเลย ภูหลวงพันไม้ครับ พันไม้นานาพันธุ์ ครับ เยี่ยมชมพื้นที่ ที่ให้บริการนะครับยินดีต้อนรับสำหรับทุกท่านนะครับ ท่านที่สนใจมาเยี่ยมชมพันไม้ ที่บ้านไร่ภูหลวงฮักเลย ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ นี่ครับ เยี่ยมชมบรรยากาศหน้าบ้าน ซุ้มพันไม้ไว้คอยบริการนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น แหล่งเพาะพันธุ์ชำไม้ชำต้นไม้นะครับ ต้นไม้ก็คือ ไม้ผล พืชเศรษฐกิจต่างๆนะครับที่เรามีจำหน่ายในสวนด้วยนะครับสำหรับเกษตรกรที่สนใจ ไม้ผลไม้ประดับครับ ยินดีต้อนรับและบรรยากาศภายในบริเวณบ้านไร่ฮักเลยภูหลวง หรือว่าบ้านสวนบ้านไร่ภูหลวงฮักเลยครับ นี่ครับกล้วยไม้สวยๆ พาหนะ ที่เป็น สถานที่ตรงนี้ได้มีโอกาสได้เยี่ยมชมรถด้วยนะครับวันนี้ รถสวยพร้อมกับบรรยากาศดีๆในสวนครับ ครับพื้นที่บนถนนเส้นวังสะพุง ตำบลผาบิ้งรอยต่ออำเภอภูหลวงครับตำบลหนองคันครับ สวน พื้นที่สวนนะครับ บริเวณที่ปลูกไม้ ผลไม้ประดับ นะครับ ตรงนี้เป็นพื้นที่สวน ที่ทำการเกษตรอยู่นะครับ เก็บภาพมาให้ชมกันครับ นี่ครับ สถานที่ที่จะ เลี้ยงแพะครับ มีการจัดเตรียมพื้นที่ไว้แล้วนะครับ สนใจมาเยี่ยมชมฟาร์มนะครับ อนาคตก็จะทำเป็นฟาร์มแพะ เพื่อศึกษาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์จำหน่ายลูกแพะที่นี่นะครับ ก็จัดเตรียมสถานที่ไว้แล้วเรียบร้อยครับ ครับ บรรยากาศสวนเพาะพันธุ์ชำกิ่งไม้ เพื่อจำหน่ายนะครับ เกษตรกรที่สนใจพันธุ์ไม้ดีๆ ทุเรียน ลำไย มะขามเปรี้ยว มะขามหวาน มะนาว พืชไม้สวนนะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่นี่เลยนะครับ นี่ครับ ซุ้ม ต้นไม้ครับ ภาพบรรยากาศด้านในครับ ครับ ภาพชิงช้าไม้โบราณ สวยๆนะครับ เส้นทางรถยนต์ที่วิ่งผ่านจากวังสะพุงไปทางอำเภอภูหลวงนะครับ ครับ ภาพบรรยากาศด้านในบริเวณ บ้านไร่ ภูหลวงฮักเลยครับ ภาพบรรยากาศสวยๆด้านในครับ ตกแต่งซุ้ม นี่ครับ ซุ้มชิงช้าไม้โบราณ ประดับด้วย ต้นไม้ครับ ไม้เลื้อยไม้ที่ นำมาประดับตกแต่ง ซุ้มชิงช้าครับ นี่ครับ สถานที่จากบริเวณด้านในครับ
ห้าบ้านเนี่ยนะ
ครับบรรยากาศด้านใน บ้านไร่ภูหลวงฮักเลยนี่ครับซุ้ม สวยๆตกแต่งนะครับตรงนี้ต้องใช้เวลานานนะครับกว่าจะได้ภาพนี้ ก็จะได้ความสมบูรณ์ของซุ้มตรงนี้ก็ใช้เวลาอยู่นานครับกว่าต้นไม้จะสมบูรณ์ขนาดนี้ครับ ครับนี่ ภาพบรรยากาศสวยๆ ครับบริเวณซุ้ม ชิงช้าหน้าบ้านครับนี่ตกแต่งก็พร้อมที่จะ มีภาพดีๆนะครับอีกสัก สองสาม เดือนก็จะมีรอให้มีภาพดีๆสวยๆออกมาครับ นี่คือดอกไม้ในสวน โอ้โห สวยมากๆครับนี่ ดอกไม้ ต้นไม้ที่ปลูกไว้แล้วก็ให้ดอกตอนนี้สวยงามมากๆครับ บรรยากาศดีๆนี่ครับ เยี่ยมชมพื้นที่ที่ทำสวนยางพาราด้วยนะครับ แล้วก็ปลูกข้าวโพดด้วย วันนี้มาทำความรู้จักกับเจ้าของสวนครับวันนี้
อ๋อ
อ่ะวันนี้น้องนุชขอสัมภาษณ์นิดหนึ่งครับ
ค่ะ
สวัสดีครับน้องนุชครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ น้องนุชนะครับ
ค่ะ
น้องแนะนำตัวนิดนึง
เอ่อ ชื่อนุชนะคะ อยู่มาทำเกษตร อ่า เกษตรกรรุ่นใหม่ค่ะ
ครับ
อยู่บ้านไร่ภูหลวงฮักเลยค่ะ
ตำแหน่งอยู่ที่
อยู่ที่ก็คือระหว่างบ้านนาแกกับบ้านหนองคันค่ะ
รอยต่อ
อยู่กมที่สิบสี่ค่ะ ถนนหมายเลขสองสองห้าศูนย์
ถ้ามาจากวังสะพุงก็กิโลเมตรที่
กิโลเมตรที่สิบสี่ค่ะ
สิบสี่ ก่อนถึงตำบลหนองคันภูหลวง
ค่ะ ใช่ค่ะ ก่อนก่อนถึงบ้าน
ครับ
บ้านหนองคัน ใช่ค่ะ
ครับ
โอเค
น้องนุชแนะนำสถานที่ด้วย แล้วก็แนะนำชื่อป้ายหน้าบ้านเราเนี่ย
อืม
บ้านสวนอะไรครับ
ก็ เอ่อ ที่นี่นะคะ ก็จะเป็น เป็นบ้านไร่ภูหลวงฮักเลยแล้วก็ตอนนี้
ครับ
เอ่อ เราเพิ่งย้าย ย้ายตัวเราเองจากในเมืองเข้ามาอยู่ที่บ้านสวน
ครับ
เพิ่งมาอยู่ได้สอง สองสามเดือนค่ะ
ครับ
ตอนนี้เราก็เลยลงพันไม้ แล้วเราก็เลยเป็น เป็นชื่อไม้ ชื่อพันไม้อีกพันไม้หนึ่งก็คือเป็นภูหลวงพันไม้ อันนี้ก็คือขายทั้ง เอ่อ ไม้ดอก ไม้ประดับ แล้วก็จะมีไม้ ไม้พวกตระกูลบอนต่างๆ แล้วก็จะเป็นพวกไม้ดูด เอ่อ ฟอกอากาศ ไม้ดูดสารพิษ
ครับ
แล้วก็จะเป็นพวกแคนตัสด้วย
แคนตัสเลยนะครับแนะนำแคนตัสตรงนี้นิดหนึ่งครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
มีอะไรบ้าง ตอนนี้ที่
เอ่อแคนตัสนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวบอกประโยชน์ของแคนตัสก่อนนะคะ แคนตัสเนี่ยอย่างน้อยก็คือ
ครับ
เอ่อ ตั้งไว้ที่โต๊ะทำงานนะคะ ก็จะเป็น ขออนุญาตค่ะ ตั้งไว้ที่โต๊ะทำงาน เอ่อ เขาก็จะช่วยดูดกลืนแสงจากหน้าจอคอมพิวเตอร์ค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ กระบองเพชรนะคะ เขาก็จะ เอ่อ ช่วยกลืนแสงจากหน้าจอคอมพิวเตอร์
ครับ
ค่ะ ก็จะ เอ่อ ทางหน้าจอคอมพิวเตอร์ หน้าจอมือถือ แล้วก็เหมือนเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน มันจะได้มีสีเขียว เป็นไม้ฟอกอากาศด้วย ดูดสารพิษด้วย
ครับส่วนหนึ่งที่จะนำไปตกแต่งบ้านได้ด้วย
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็จะมีหนวดฤาษีตัวนี้ค่ะแต่ว่าตัวนี้เรา
มันฤาษี
เรายังไม่ได้แต่ง แต่งตัวกระถางให้อะค่ะ
ก็แล้วแต่ว่าเราจะมีอุปกรณ์อะไรตกแต่งด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ เพราะว่า
ตรงนี้เราจำหน่ายหน้าหน้าร้านเราด้วย หน้าหน้าสวนเราด้วย
ใช่ค่ะใช่
ครับ
อย่าง อย่างตัวนี้ค่ะ ขายอยู่ที่ห้าสิบบาทเองค่ะ แต่ว่าเราจะต้องตกแต่งด้วยก่อนนะคะ
ครับ
ส่วนกระบองกระบองเพชร
เยี่ยมชมหน่อยครับ มีอะไรบ้าง ด้านล่าง
ใช่ค่ะ
ด้านล่างก่อน
ด้านล่างตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้เป็นที่นิยมค่ะ เป็นกระบองเพชรพันธุ์ใหญ่
พันใหญ่
เขาเรียกจาคามารู
ครับ และเนี่ยครับ แนะนำ
ค่ะ อันนั้นเป็นคอนโดนางฟ้า นี่เลยค่ะ เพิ่งตัดมาเมื่อวานนะคะ
ตรงไหนอืม
ใช่ค่ะ อันนี้น้องน้องเริ่มมีมีรากแล้ว
ครับ
ก็ยังไม่ได้ลงกระถางค่ะ
พร้อมพร้อมลงกระถางสวยๆได้เลย
ใช่ค่ะ พร้อมลงกระถางสวยๆได้เลย
อ่ะมีอะไรแนะนำอีกครับ
อันนี้จะเป็นเอ่อโป๊ยเซียนแคะนะคะ
ครับ
โป๊ยเซียนแคะโอ้โหปวกขึ้นละ ก็จะมีมีมีทั้งหมดสี่สี ก็จะมีสีด่างๆ
ครับ
แล้วก็จะมีสีแดง ซึ่งก็เขาจะอยู่ฝั่งนู้นนะคะ แล้วก็จะมีสีขาว ตอนนี้สีขาวหมดไปแล้ว
ครับ
เขา
ตรงมุมนี้มีอะไรแนะนำครับน้องนุชครับ
ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่ออันนี้เขาเรียกคอนโดนางฟ้าหรือว่าปราสาทนางฟ้านะคะ
ครับ
แล้วก็จะมียกยกน้ำโชคค่ะ จะมีบันไดสวรรค์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเอ่ออะไรนะช้อนเงินช้อนทองค่ะ
อันนี้เป็น อันนี้เป็นไม้มงคล
ตัวช้อน ใช่ค่ะ เป็นไม้มงคลค่ะ
ครับ
แล้วก็จะเป็นหวายนำโชคนี่ค่ะหวาย
มีหวายป่าด้วยเหรอหวาย
ใช่ค่ะใช่ใช่
อันนี้อันนี้เป็นเพาะจากเมล็ดใช่ไหม
ใช่ค่ะ อันนี้เพาะจากเมล็ดค่ะ ก็จะเป็นต้น
เราก็จะดูได้ได้จากตามธรรมชาติเขาจะมีตรงนี้อยู่ครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ถ้าต้นใหญ่ของเขาก็ก็คือแค่นี้ อันนี้ก็จะเป็นไม้ฟอกอากาศได้ด้วยค่ะ
ครับอ่าวันนี้พามาชมตรงนี้จะเป็นไม้อะไรนะครับน้องนุช
อันนี้จะเป็นไม้ฟอกอากาศอ่ามีมีไม้ฟอกอากาศฝั่งนี้ค่ะ
ไม้ผล เออดูไม้อากาศอ่าไม้ฟอกอากาศก่อนนะครับ
แล้วก็ฝั่งนี้เป็นเป็นไม้ผล
อ่ะ
ตัวนี้ค่ะเอ่อที่ร้านเราจะขายขายหน้าร้านอยู่แค่กระถางละห้าสิบบาทนะคะ
ครับ
อันนี้ผีเสื้อราตรีค่ะ
อืม
ก็จะเป็นไม้ฟอกอากาศเหมือนกัน
ครับ
ตัวนี้เอ่อจะเป็นลิ้นมังกรค่ะ
ครับ
ห้าสิบบาทเหมือนกันค่ะ แล้วก็จะมีบอน บอนสีนะคะ แต่ว่าเป็นสีอื่นหมดไปแล้วค่ะ ของยังไม่เข้า
คงยังไม่เข้านะครับ
ใช่
มีอะไรบ้างครับตอนนี้ไม้ผลมีทุเรียน
เอ่อก็จะมีทุเรียนค่ะ แล้วก็
ฝรั่ง
ใช่ค่ะ มีฝรั่ง ฝรั่งก็จะมีฝรั่ง
มะม่วง
อ่ามีฝรั่งมีมะม่วงมีมะม่วงมีเงาะ
มะนาวแป้นด้วย
ใช่ค่ะมะนาวแป้น แล้วก็จะมี
มะม่วงพันธุ์อะไรครับมะม่วงอ่ะ
มะม่วงมีหลายพันธุ์ค่ะ มะม่วงก็จะมีฟ้าลั่น
ฟ้าลั่น
มีโชคอนันต์ค่ะนะ
โชคอนันต์มีมะขามเปรี้ยวยักษ์ด้วย
มีมะขามเปรี้ยวยักษ์มะขามหวานสีชมพูแล้วก็จะมีไผ่
อ๋อมะขามหวาน
ไผ่ก็จะเหมือนที่ไร่
มีไผ่มะขาม อ๋อมะขามป้อมด้วย
มีมะขามป้อมด้วย แล้วก็จะมีไผ่ไผ่ที่บ้านไร่ภูหลวงฮักเลยที่ดังที่สุดก็คือจะเป็นไผ่ซางหมก
ไผ่สร้างหมุนซึ่งได้สายพันธุ์มาจากทาง
ใช่เอ่อใช่ค่ะ ได้มาจากในเอ่อทางทางเอ่อไร่น้องเอี่ยวอะค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่หลักๆเลยก็จะน่าจะมาจากอุตรดิตถ์ค่ะ
อืม
แต่ว่าไร่ซางหมุนที่บ้านไร่ภูหลวงฮักเลยเนี่ยหน่อของเขาจะใหญ่
ครับ หน่อใหญ่
ถือว่าดินที่นี่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์
ลำสวยด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ นี่เลยค่ะลำยาวนี้เลย
อ๋อครับอ่าวันนี้น้องนุชแนะนำสถานที่
ค่ะบ้านไร่ภูหลวง
แนะนำสถานที่ครับ
ค่ะ บ้านไร่ภูหลวงฮักเลยนะคะ อันนี้ป้ายบ้านไร่ภูหลวงฮักเลย หรือว่าอีกอย่างหนึ่งนะคะ
ครับ
เราก็จะเป็นภูหลวงพันไม้
ครับ
อ่ ที่หลักๆเลยที่ไร่เรามีก็จะมีกระบองกระบองเพชรยักษ์ค่ะ
ครับ
คือตัวนี้นะคะ ใครๆเขาก็ก็ใครๆมาก็คือต้องมาเช็คอินที่นี่ค่ะ แล้วก็เป็นป้ายบ้านไร่ภูหลวงฮักเลย
ครับ
ไร่ของเราก็จะมีจำหน่ายไม้เอ่อไม้นานาพันธุ์ กระบองเพชรทุกสายพันธุ์
ครับ
แล้วก็แคนตัสทุกสายพันธุ์นะคะ
ครับ โอเคครับ
ค่ะ ฝากบ้านไร่ภูหลวงฮักเลยด้วยนะคะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก สอง หก สาม ห้า ห้าค่ะ
ครับเบอร์นี้สามารถติดต่อเรื่องของต้นไม้
ใช่ค่ะทั้งต้นไม้
เรื่องขอคำแนะนำอะไรต่างๆได้ด้วย
ได้ค่ะทั้งกระบองเพชร
ครับ
ทั้งเอ่อแคนตัส แล้วก็ไม้ดอกไม้ผลไม้นานาพันธุ์ทุกชนิด
ครับ
แล้วก็เป็นจำเป็นพวกไผ่ค่ะ
ครับ ครับ เอ่อ น้องนุชทำยางพาราอยู่ด้วยไหมครับช่วงนี้
ใช่ค่ะ เรามี
ทำสวนยางพาราด้วย ตรงนี้เนื้อที่เท่าไหร่นะครับทั้งหมด
เรามียัง เอ่อพื้นที่ที่เป็นไร่ของเรานะคะ พื้นที่ทั้งหมด สี่สิบห้าไร่แบ่งเป็นโซนยางพาราก็คือ
สี่สิบห้าไร่
ยี่สิบสี่ ไร่
ครับ
แล้วก็จะมีสวนไม้สวนไม้ผลนะคะสวนสวนไม้ผลมีสวนแก้วมังกร
ครับ
แล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นสวนมะขาม
ครับ
ใช่ค่ะ แล้วเรากำลังจะทำสวนฝรั่งเพิ่ม แล้วก็จะมีไม้ที่เราปลูกเพื่อให้ลูกค้าได้ดูอะค่ะ
ครับ ครับ
ใช่ค่ะ
อ่าแจ้งเบอร์โทรนิดหนึ่งครับน้องนุชเมื่อกี้เนี่ย เบอร์โทร
ค่ะ เบอร์โทรที่ไร่นะคะ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก สอง หก สาม ห้า ห้า ค่ะ
ครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับน้องนุชครับ วันนี้ขอบคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ข้อมูลของบ้านไร่ภูหลวงฮักเลยครับ วันนี้ขอบคุณมากๆเลย แล้วก็แนะนำให้พี่น้องได้มาเยี่ยมชมที่นี่ครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วย สถานที่ที่ให้บริการเรื่องของกาแฟด้วยนะครับ เป็นบ้านสวนที่ เข้าเยี่ยมชมได้นะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ตามเบอร์โทรนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปพิเศษครับ วันนี้บ้านไร่ภูหลวงฮักเลย บ้านสวนที่ปลูกผสมผสานนะครับ พืชเศรษฐกิจด้วยแล้วก็พืชหลักๆด้วย นะครับ แนะนำให้พี่น้องได้มามีโอกาสได้มาเที่ยวชมกันนะครับ ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมคลิปนี้พิเศษนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ลาไปก่อนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ